สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยไปไปมามาพยานคดีฮั้วสว ไม่มาเลยครับโดยเฉพาะที่บุรีรัมย์ครับมันจะไปรอดไหมครับคดีฮั้วสว
ไปรอดสิต้องไปรอดนะ
ครับ
ก็เฉพาะบุรีรัมย์เขาพิเศษไงก็เลยไม่มานะครับจังหวัดอื่นเขามานี่
ครับ
นะครับก็อย่างที่ที่ที่เราทราบเนี่ยเขาออกหมายเรียกพยานไปเท่าไหร่นะห้าจังหวัดสำคัญนะในภาคอีสานเนี่ย ห้าจังหวัดนะครับเจ็ดสิบสองคน นะครับเขาบอกว่าที่นครราชสีมาเนี่ย มีมาสองคนมาเข้าพบ นะครับแล้วก็ชัยภูมิเนี่ย ก็ ออกหมายเรียกไปสี่คนนะครับแต่ขอเลื่อน อุบลเนี่ยออกหมายเรียกไปสิบ นะครับมาเข้าพบห้า นะครับ อำนาจเจริญเนี่ยออกหมายเรียกไปสิบสาม สามสิบสองคน มาให้ปากคำสิบเอ็ดคน บุรีรัมย์ยี่สิบสี่คนไม่มาเลย ถูกไหม
ครับ
นะครับผมก็เชื่อไอ้จังหวัดที่เข้ามาเนี่ยมาให้การที่เป็นประโยชน์ นะครับอำนาจเจริญเนี่ยสามสิบสองมาแค่เท่าไหร่สิบเอ็ด นะครับก็เดี๋ยว DSI เนี่ยเขาจะออกหมายเรียกนะครับเขาคงต้องออกหมายเรียกเนี่ยเป็นครั้งที่สอง นะครับตามกระบวนการเนี่ยนะครับ ออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองเนี่ยนะครับถ้า ถ้า ยังไม่มานะครับไม่มาโดยไม่มีเหตุผลไม่ขอเลื่อนอะไรก็ตามเนี่ยนะ เขาก็ จะแจ้งไปยังตำรวจท้องที่ นะครับ ตำรวจโรงพักเอาง่ายๆตำรวจท้องที่นะ
ครับ
ให้ตำรวจดำเนินคดีในส่วนของการขัดหมายเรียก นะครับขัดหมายเรียกนะครับคือถ้าเรียกครั้งที่สองแล้ว ไม่มีเหตุผลแล้วไม่มาด้วยเนี่ยก็เจอ ดำเนินคดีขัดหมายเรียกแน่นอนมันมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะเก่งนะไอ้ขัดหมายเรียกเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็เห็นว่าในห้วงสัปดาห์นี้ นะครับก็ ภายในวันศุกร์นี้แหละพนักงานสอบสวน DSI จะออกหมายเรียกพยานเพิ่มอีก สี่ร้อยแปดสิบ คน
อืม
นะครับสี่ร้อยแปดสิบ คน นะครับก็ผมเห็นข้อมูลนะครับเห็นข้อมูลจากข่าวอะไรเนี่ยนะครับตั้งแต่มีเรื่องมีราวเขารับเป็นคดีมาเนี่ย นะครับเก่ง DSI เนี่ยเขาสอบปากคำไปแล้วแปดสิบเอ้ยโทษทีเก้าสิบปาก เยอะนะ เก้าสิบปากนี่เยอะนะ
ครับ
นะครับมันเป็นคดีที่ มีคนเกี่ยวข้องเยอะ นะครับเขาเรียกสอบไปแล้วเก้าสิบปากนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนอย่างที่เราพูดกันเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามันไม่ใช่น้อยเลย นะครับแล้วก็คงจะได้ข้อมูลอะไรต่างๆนานาเยอะแล้วล่ะพอสมควร นะครับเอาว่าเรื่องนี้นะครับต้องเห็นใจและให้เวลา นะครับเพราะว่าต้องทำให้มัด